เอาล่ะทุกคนครับ ในที่สุดเราก็เดินทางกันมาถึงวันสุดท้ายของปี 2025 จนได้ บอกตรงๆนะ ปีนี้มันเป็นปีที่โคตรหนักหนาสาหัสสำหรับชาวคริปโตอย่างพวกเราเลย ตลาดกระทิงที่เราเฝ้ารอคิดว่ามันจะมาแบบตูมตาม สรุปคือมามาหายหาย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เล่นเอาประสาทจะกินกันเป็นแถบ ใครที่ยังรอดมาฟังคลิปนี้ได้ ผมขอคารวะหัวใจพวกคุณจริงๆ วันนี้ในฐานะวันสุดท้ายของปี ผมรวบรวมบทเรียนการเทรดคริปโตสำหรับปี 2025 ของผมเอง มาแบ่งให้กันทุกคนสู้กันต่อกับผมในปี 2026 นี้ เป็นคัมภีร์เอาตัวรอดในตลาดคริปโตฉบับคนตัวเล็กในปี 2025 แต่จะรวยในปี 2026 ย้ำนะว่าไม่ใช่คำแนะนำทางการเงิน แต่เป็นคำแนะนำทางรอด ผมจะแบ่งเป็น 5 หมวดใหญ่ ๆ 25 ข้อย่อย ไล่เรียงเป็นข้อๆ ตามลำดับความสำคัญก่อนหลัง เริ่มจากการดูสนามรบไปจนถึงการจัดการใจตัวเอง มาเริ่มกันที่หมวดแรก Market Dynamics หรือพลวัตของตลาดและกระแสเงิน ต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังสู้อยู่ในสนามแบบไหน ข้อที่ 1 ตลาดมันจะแคบลง Market breadth falls จำไว้เลย ปีหน้าการเลือกเหรียญจะยากขึ้น คุณต้องเลือกแค่ 2 ทาง ไม่เลือกตัวที่มีพื้นฐานดีที่สุด best fundamentals ก็ต้องฉีกไปเลือกตัวที่แปลกใหม่ที่สุด novel หรือ experimental ไปเลย อย่าเลือกพวกครึ่งครึ่งๆกลางๆ พวกนั้นคือกับดักและคือทางสู่ความตาย ข้อที่ 2 ตลาด altcoin เปลี่ยนไปแล้ว เลิกฝันถึงยุคที่จิ้มตัวไหนก็ขึ้น ตลาด altcoin ตอนนี้ฉลาดและซับซ้อนขึ้น sophisticated ทุกคนมีเครื่องมือครบ ถ้าไม่มีเงินใหม่ new capital เติมเข้ามา เพดานราคาของ alts ก็จะต่ำลงเรื่อยๆ ต้องคัดเน้นๆ เท่านั้น อย่าเก็บขยะเข้าพอร์ต ข้อที่ 3 วัฏจักรของ narrative หรือ story แม้แต่ story ที่เซ็กซี่ที่สุดก็อยู่ไม่ได้ตลอดไป ต้องมีแผนหนีทีไล่เสมอ อย่าตายใจจนโดนราคาหลอก ระยะสั้นตลาดวิ่งตามเรื่องเล่าและการโยกย้ายเงินทุน แต่ระยะยาวความจริงที่เป็น fundamentals จะเป็นตัวกำหนด ใครของจริงก็โตต่อ ใครของปลอมก็หายไป ระยะสั้นดูว่าใครถือใครเชียร์ แต่ระยะยาวดูว่าของมันดีจริงไหม ข้อที่ 4 ธรรมชาติของการย่อตัว เวลาที่มีเหรียญใหม่เปิดตัว มันจะดูดเงินออกจากเหรียญหลักๆ ไปชั่วคราว อย่าเพิ่งตกใจขายหมู ให้รอจังหวะ พอคนเริ่มรู้ตัวว่าเหรียญใหม่นั้นไม่มีอะไร เงินจะไหลกลับมาหาตัวที่เป็นตัวจริง ออร์แกนิกเสมอ นั่นคือจังหวะช้อนของคนฉลาด หมวดที่ 2 types of edge หรือประเภทของความได้ประโยชน์ รู้สนามแล้วต้องรู้ว่าเรามีอาวุธอะไร ข้อที่ 5 เช็คตัวเองว่ามี edge ไหนใน 4 ข้อนี้ Information ข้อมูล รู้ลึกรู้ก่อน หายากมากสำหรับรายย่อย Speed ความเร็ว เข้าไวออกไว สู้บอทไหวไหม Risk Appetite ความกล้าเสี่ยง กล้าเข้าตอนคนอื่นกลัว กล้าใส่ไซส์ใหญ่ Interpretation การตีความ อ่านเกมขาดกว่าคนอื่น ระวังนะ ข้อนี้คนมักหลอกตัวเองว่าเป็น จริง ๆ คืออีโก้ล้วนๆ ข้อที่ 6 เทรดโมเมนตัมในของใหม่ Discovery Phase กำไรที่ดีที่สุดมักจะมาจากของที่ใหม่ถอดด้ามเลย ไม่มีคู่แข่ง ไม่มีตัวเปรียบเทียบ เมื่อไหร่ที่มีของเลียนแบบออกมา ความได้ประโยชน์จะหายไป กลายเป็นการเทรดตามกระแสแทน Edge ที่ดีที่สุดคือจับของใหม่ให้ทันก่อนที่ตลาดจะตั้งตัวติด หมวดที่ 3 Strategy and Execution หรือกลยุทธ์และการลงมือทำ มีอาวุธแล้วต้องรู้วิธีใช้ ข้อที่ 7 กฎเหล็กของความอดทน ตลาด sideway ที่น่าเบื่อๆนั่นคือภาษีของความไม่อดทน ในสภาวะที่ตลาดนิ่ง การขยับตัวเยอะคือศัตรู การอยู่เฉยๆมักจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องที่สุด อย่าซนจนเสียเงิน ข้อที่ 8 ใครคือคนซื้อคนต่อไป ก่อนกดซื้อถามตัวเองคำเดียว ใครจะมาซื้อต่อจากกู Narrative จะไม่มีความหมายเลยถ้าไม่มีคนมารับช่วงต่อ ถ้าคุณมองไม่ออกว่าใครจะมาซื้อต่อ แปลว่าคุณอาจจะเป็นคนสุดท้ายบนดอยนั้น ข้อที่ 10 การดักทางด้วย incentives คุณดักทางตลาดได้ถ้าดูออกว่าผู้เล่นกลุ่มไหนถูกบีบให้ต้องทำอะไรสักอย่าง ความได้ประโยชน์คือการรู้ว่าพวกเขาคือใคร และทำไปเพื่ออะไร แล้วไปดักรอตรงนั้น ข้อที่ 11 ทำงานเพื่อของที่คุณถือ คนตัวเล็กอย่างเราบางทีต้องช่วยดันของตัวเอง สร้างสมมติฐานขึ้นมาแล้วนำเสนอให้ถูกคน people who matter เห็น ถ้าของดีจริง เดี๋ยวราคามันมา ข้อที่ 12 คัดคนคบ อันนี้ฟังดูขวางโลกนะ แต่ผมเกลียดกลุ่มแชทเทรดเดอร์ใหญ่ ๆ มาก ส่วนใหญ่มันคือสนามรบ PVP ที่เต็มไปด้วยการปั่น ไอเดียที่ดีที่สุดมักแลกเปลี่ยนกันใน DM หรือกลุ่มเล็ก ๆ ที่ไว้ใจได้เท่านั้น ข้อที่ 13 แยกให้ออกระหว่าง Scalp กับ Hold Scalp คือการเทรดสั้น Hold คือการถือยาวตาม thesis เมื่อไหร่ที่การเล่นสั้นกลายเป็นถือยาวเพราะติดดอย นั่นไม่ใช่ความเชื่อมั่น แต่มันคือความลังเลผสมความหวัง ถ้าผิดทางต้องกล้า cut การถัวเฉลี่ยขาลงในจุดที่ควร cut ไม่ใช่การแก้พอร์ต แต่มันคือการหนีการตัดสินใจ ข้อที่ 14 การระบุจุดต่ำสุดของจริง เลิกมโนว่าก้นหลุมอยู่ตรงไหน สัญญาณต่ำสุดของจริงมี 3 อย่าง 1. Exhaustion หมดแรงขาย 2. Acceptance ราคานิ่ง volume ต่ำ ตลาดเลิกกดราคา 3. Absorption มีการทุบหลุดแนวรับแต่ไม่ลง มีคนแอบเก็บของ เราไม่ได้รอให้ใครมาบอกว่าราคาควรขึ้น แต่เรารอให้ตลาดพิสูจน์ว่ามันลงต่อไม่ได้แล้ว หมวดที่ 4 Risk Management หรือการบริหารความเสี่ยง รู้จักวิธีรุกแล้วต้องรู้จักวิธีกันตาย ข้อที่ 14 การดัก top bottom คือความเสี่ยง การ all in เพื่อสวนเทรนด์คือพฤติกรรมเสี่ยงตาย ฟองสบู่ยังพองได้อีก และของถูกก็ยังถูกได้อีก อย่าถัวแบบหลับหูหลับตา ต้องมีจุด stop เสมอ ข้อที่ 15 ระวังเรื่อง time frames อย่าตัดสินใจระยะสั้นโดยอ้างอิงปัจจัยระยะยาว และอย่าไล่ราคา Top Blast ตอนกราฟขาขึ้นแบบไม่ลืมหูลืมตา แล้วมาเสียใจตอนมันย่อ 30%แยกให้ออกว่าจะเล่นสั้นหรือยาว ข้อที่ 16 เงินจมเท่ากับความเสี่ยงที่มองไม่เห็น เงินที่ติดอยู่ในไอเดียที่ตายไปแล้ว dead ideas คือความเสี่ยง การยอมตัดทิ้ง letting go ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้าย แต่มันคือการปลดปล่อยโอกาส freeing optionality ให้เราเอาเงินไปเข้าตัวอื่นได้ ข้อที่ 17 ขาดทุนเพราะโครงสร้าง structural loss จำไว้ว่าการขาดทุนส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากความโง่ แต่เกิดจากโครงสร้างการเทรดผิดพลาด เช่น วางไซส์ผิด หรือเข้าผิด time frame ทำให้การวิเคราะห์ที่ถูกกลายเป็นการเทรดที่ขาดทุน ข้อที่ 18 มาก่อนกาลต้องสายป่านยาว การเป็นคนต้นน้ำ being early จะดีก็ต่อเมื่อคุณทนไหว ถ้าต้องถัวจนเครียด แปลว่าคุณวางไซส์ผิดตั้งแต่แรกแล้ว ข้อที่ 19 อย่าประมาทช่วงตลาดดี คนเรามักละเลยวินัยช่วงที่ตลาดเล่นง่าย แล้วไปพยายามสู้ยิบตาเพื่อกำไรเศษเงินในช่วงตลาดเล่นยาก bad conditions อย่าหาทำ ข้อที่ 20 ถ้าต้องอธิบายเยอะ แปลว่าแย่ เทรดไหนที่คุณต้องคอยอธิบายเหตุผล108เพื่อให้ตัวเองสบายใจ มักเป็นสัญญาณเตือนแรก เทรดที่ใช่มักไม่ต้องพูดเยอะ มันชัดเจนในตัวมันเอง และหมวดสุดท้ายสำคัญที่สุด mindset and psychology หรือจิตวิทยาและวิธีคิด เพราะศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดคือตัวคุณเอง ข้อที่ 21 เลิกโทษตัวเองเวลาตกรถ คุณอาจจะเห็นเหรียญมีมวิ่งไป100เด้ง เห็นเพื่อนโชว์กำไร แล้วคุณก็นั่งซึม อย่าหาทำครับ ในตลาดนี้คุณไม่ต้องเก็บทุกเม็ด คุณขอแค่ถูกจังๆ แค่ครั้งเดียวชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว การพลาดโอกาสเป็นเรื่องปกติ แต่การเสียสุขภาพจิตเพราะเสียดายนั่นคือหายนะ ข้อที่ 22 พลังของความเชื่อมั่นหรือ conviction ไปดูประวัติเศรษฐีคริปโตที่เกษียณได้ทุกคน ไม่มีใครรวยจากการแทงกั๊ก เงินก้อนโตมักจะเกิดจากที่เขากล้าเดิมพันในสิ่งที่เขาศึกษามาดีแล้ว เชื่อมั่นแบบสุดหัวใจ ถ้าใจไม่นิ่ง ขาสั่น แล้วจะไปรบชนะใคร คุณจะไม่มีวันสำเร็จถ้าไม่กล้าเดิมพันโดยความมั่นใจสูงๆ สักครั้งหนึ่ง ข้อที่ 23 ดูแลตัวเองคือหน้าที่ อย่าคิดว่าการอดนอนเฝ้าจอคือความขยัน ร่างกายที่พังกับสมองที่เบลอ จะนำไปสู่การกดออเดอร์โง่ๆเสมอ รักษาสุขภาพกายและใจให้ดี เพราะสมองที่เฉียบคมเท่านั้นที่จะทำกำไรได้ ข้อที่ 24 อย่าฝืนตลาด ถ้าตลาดช่วงนี้มันไม่ใช่สไตล์คุณ เล่นยากชิบหาย อย่าพยายามฝืน เหมือนพยายามยัดสี่เหลี่ยมลงรูวงกลม ทางเลือกมีแค่สองทาง คือปรับตัวซะ หรือไม่ก็นั่งทับมือตัวเองไว้เฉยๆ จำไว้ว่าการไม่เทรดก็คือ position อย่างหนึ่ง ข้อที่ 25 อย่าหลอกตัวเองเรื่อง edge หรือความได้เปรียบ เทรดเดอร์ส่วนใหญ่เจ๊งเพราะโกหกตัวเอง เลือกใช้วิธีที่ไม่เหมาะกับนิสัย คุณเป็นคนช้าแต่จะไปแข่งความเร็วกับบอท คุณเป็นคนขี้กังวล นอนไม่หลับ แต่จะไปถือ run trend ยาวๆ บ้าบอ รู้จักตัวเองให้ดี ถนัดแบบไหนเล่นแบบนั้น การหลอกตัวเองมีราคาที่ต้องจ่ายแพงเสมอ ทั้งหมดนี้คือชุดความคิดสำหรับคน Born Small อย่างพวกเรา การเกิดมาเล็กไม่ได้แปลว่าคุณต้องแพ้ ในโลกคริปโต ปลาเล็กว่ายไวกว่าปลาวาฬเสมอ ถ้าเรารู้ทางหนีทีไล่ โลกนี้ไม่ได้ต้องการคนที่เก่งที่สุด แต่ต้องการคนที่ยืนระยะได้นานที่สุด อย่าให้ใครมาบอกว่าคุณทำไม่ได้ เพียงเพราะคุณเริ่มจากศูนย์ Born small, built to be big เริ่มต้นวันนี้ด้วยสมองและสองมือของคุณเองครับ แล้วเจอกันที่เส้นชัยครับ